ได้ไหมคะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยที่พลอยเนี่ยได้รีวิวนะคะ เกี่ยวกับคอลลาเจน บี เอ็ม ไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ นางก็สั่งมาลองกินกันแล้วก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะ คือกินแล้วสิวอะไรเงี้ยมันก็หายแล้วผิวมันก็ใสขึ้น ผิวมันก็แบบว่าเอ้ยมันขาวขึ้นอะไรอย่างงี้นางก็บอกว่าเออนางดีใจแหละดีใจมากงี้ เพราะว่าเป็นคนที่กินอะไรแล้วก็แบบไม่เห็นผลคือนางกินมาหลายตัวมากๆนะคะ จนได้มาลองตัวนี้เออตอนแรกก็ไม่คาดหวังเหมือนพลอยแหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ดีขึ้นจริง ๆนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารีวิวในเฟซใน TikTok เนี่ยเยอะมากๆนะคะ คนเนี่ยแห่กันไปซื้อเยอะมาก เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ามันมีโปรโมชั่นอยู่ใช่ไหมอ่าด้วยความที่เราก็ไปลองดูเนาะ แล้วมันดีจริง เอ้ย แล้วก็ติดใจแล้วก็ซื้อปากต่อปากบอกต่อกันไปนะคะ ก็กลายเป็นแบบว่าฮิตมากนะคะ ตอนนี้ วันนี้นะคะก็เลยจะมาบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่ยังมีปัญหาในเรื่องผิว สิวฝ้ากระผิวหมองคล้ำนะคะ ก็ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ BM Collagen Gold กระปุกนี้นะคะอ่ะ